ณดินแดนห่างไกลที่ถูกลืมเลือน มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยอุดมสมบูรณ์ด้วยรวงข้าวสีทองและเสียงหัวเราะของเด็กๆ แต่บัดนี้มันกลับกลายเป็นเพียงภาพสะท้อนอันน่าสลดของอดีต ท้องฟ้าไร้ซึ่งเมฆฝนมานานนับปี แผ่นดินแห้งผากจนแตกระแหงเป็นร่องลึก ราวกับบาดแผลบนใบหน้าของคนชรา แม่น้ำที่เคยเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิต บัดนี้เหลือเพียงร่องทรายแห้งขอด นี่คือยุคสมัยแห่งภัยแล้ง แต่สิ่งที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่าความหิวโหย คือโรคระบาดปริศนาที่คืบคลานเข้ามาในยามราตรี มันเริ่มต้นด้วยไข้ที่ร้อนรุ่ม ราวกับมีไฟสุมอยู่ในกาย ก่อนจะพรากเรี่ยวแรงและความทรงจำไปทีละน้อย จนผู้คนล้มป่วยนอนสมอยู่แต่ในบ้าน กลิ่นของฝุ่นผงและความเจ็บป่วยลอยคละคลุ้งไปทั่วทุกแห่ง หมอสมุนไพรที่ดีที่สุดได้แต่ส่ายหน้าอย่างจนปัญญา ตำรับยาโบราณทุกขนานต่างก็ไร้ผล ในกระท่อมหลังเล็กท้ายหมู่บ้าน หญิงสาวนามว่าเหมย กอดร่างของลูกชายน้อยไว้แนบอก เด็กชายที่เคยแข็งแรงและซุกซน บัดนี้มีเพียงลมหายใจแผ่วเบาและผิวที่ซีดเซียว นางมองดวงหน้าของลูกด้วยหัวใจที่แหลกสลาย น้ำตาของนางเหือดแห้งไปนานแล้ว เหลือเพียงความสิ้นหวังที่เกาะกลุ่มจิตใจจนมืดมิด สามีของนางออกไปแสวงหาสมุนไพรบนภูเขาเมื่อหลายวันก่อน และยังไม่กลับมา นางอยู่ตัวคนเดียวกับความตายที่กำลังรออยู่หน้าประตู เสียงสวดอ้อนวอนของชาวบ้านเริ่มแผ่วเบาลงทุกที ศรัทธาที่เคยมีต่อฟ้าดินและเทพเจ้าเริ่มสั่นคลอน บางคนเริ่มก่นด่าชะตากรรมของตนเอง แต่สำหรับเหมย นางไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว นางอุ้มร่างของลูกชายไปคุกเข่าอยู่หน้าแท่นบูชาเล็กๆ ที่มีรูปปั้นของพระโพธิสัตว์กวนอิมตั้งอยู่ รูปปั้นที่บัดนี้มีฝุ่นจับหนาเตอะ นางไม่ได้สวดมนต์ด้วยความหวังที่เปี่ยมล้น แต่สวดด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้ายของศรัทธา หากท่านมีอยู่จริง โปรดอย่าทอดทิ้งพวกเราเลย และในคืนนั้นเอง คืนที่ดูเหมือนจะมืดมิดที่สุด ปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้น สายลมยามค่ำคืนที่เคยพัดพาเอาแต่ไอความร้อนระอุ พลันแปลเปลี่ยนเป็นสายลมที่เย็นสบายและอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด มันพัดพาเอากลิ่นหอมจางๆ ของดอกบัวและไม้จันทน์ที่ชาวบ้านไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน ให้ลอยอวนไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เสียงหรีดหริงไรที่เคยเงียบงันไปนาน กลับมาร้องระงมอีกครั้ง และบนท้องฟ้า ดวงจันทร์ทอแสงนวลใหญ่ ดุจเงินยวง สาดส่องลงมายังใจกลางหมู่บ้านที่แห้งแล้ง ณที่แห่งนั้น ปรากฏแสงสว่างสีทองอมชมพูที่อ่อนโยน ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความว่างเปล่า มันไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตา แต่เป็นแสงที่นุ่มนวลและให้ความรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วแสงนั้นก็ค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่างของสตรี ผู้สูงศักดิ์ในอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์ที่พลิ้วไหวราวกับปุยเมฆ พระนางประทับยืนนิ่งสงบอยู่กลางอากาศ พระพักตร์งดงามหมดจด และเปี่ยมด้วยมหากรุณาอันไร้ขีดจำกัด แววพระเนตรของพระนางทอดมองความทุกข์ยากเบื้องล่างด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในพระหัตถ์ซ้ายของพระนางทรงถือคนโทหยกขาวบริสุทธิ์ที่บรรจุน้ำทิพย์แห่งอมฤตเอาไว้ ส่วนพระหัตถ์ขวาทรงถือกิ่งหลิว สีเขียวสดที่ดูเรียบง่าย แต่ทุกใบของมันสั่นไหวราวกับมีชีวิต ชาวบ้านที่พอมีแรงเหลืออยู่ต่างคลานออกมาจากบ้านของตน เมื่อได้เห็นภาพนั้น ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังก็มลายหายไปทันที พวกเขารู้ได้โดยสัญชาตญาณว่า บัดนี้ความช่วยเหลือได้มาถึงแล้ว พระแม่กวนอิมทรงโน้มพระองค์ลงเล็กน้อย ทรงจุ่มกิ่งหลิวสีเขียวสดลงในแจกันน้ำทิพย์อย่างแช่มช้อย หยาดน้ำทิพย์เกาะอยู่บนใบหลิวแต่ละใบ ส่องประกายระยิบระยับ ราวกับเพชรนับล้านเม็ดภายใต้แสงจันทร์ แล้วพระนางก็ทรงสะบัดกิ่งหลิวในมืออย่างนุ่มนวลที่สุด หยาดน้ำทิพย์หยดหนึ่งปลิวไปตกบนหน้าผากของลูกชายที่อยู่ในอ้อมแขนของเหมย ทันใดนั้น สัมผัสที่เย็นราวกับหยกได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างของเด็กน้อย ไข้ที่เคยร้อนรุ่มก็พลันสลายไปราวกับหมอกที่เจอแสงอรุณ ร่างกายที่เคยอ่อนปวกเปียก กลับมามีเรี่ยวแรง ลมหายใจที่เคยแผ่วเบากลับมาสม่ำเสมอ แล้วเด็กน้อยก็ค่อยๆลืมตาขึ้น มองไปที่ใบหน้าของมารดา แล้วพึมพำออกมาว่า ท่านแม่ เหมยถึงกับร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจกลั้นได้อีกต่อไป แต่มันคือน้ำตาแห่งความปีติยินดี พระองค์ทรงประพรมน้ำทิพย์จากกิ่งหลิวไปจนทั่ว หยาดน้ำที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ได้โปรยปลายลงมาราวกับสายฝนที่บางเบาที่สุดในโลก ทุกที่ที่หยาดน้ำไปถึง ปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิด บ่อน้ำที่แห้งขอด พลันมีน้ำใสสะอาด ผุดขึ้นมาจนเต็มเปี่ยม ต้นไม้ที่เคยยืนต้นตายซาก กลับแตกหน่อผลิใบสีเขียวสด และผู้คนทั้งหมดที่เคยล้มป่วย ต่างก็ลุกขึ้นมายืนได้อย่างแข็งแรงอีกครั้ง ราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แผ่นดินที่เคยแตกระแหง บัดนี้กลับชุ่มชื้นและพร้อมที่จะให้ชีวิตใหม่ได้เติบโต นี่คือการแสดงออกของสัจธรรมที่ว่า เมตตาธรรมอันยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบที่เกรี้ยวกราด แต่สามารถมาในรูปแบบที่อ่อนโยนที่สุด การเยียวยาที่แท้จริงคือการปัดเป่าความทุกข์ด้วยความเข้าใจ ดุจดั่งกิ่งหลิวที่นอบน้อม แต่ก็สามารถนำพาน้ำทิพย์แห่งการหลุดพ้นไปสู่ทุกชีวิตได้ เมื่อทั้งหมู่บ้านกลับคืนสู่ความร่มเย็นเป็นสุขอีกครั้ง ชาวบ้านทั้งหมดต่างทรุดกายลงคุกเข่า ก้มศีรษะกราบพื้นด้วยความสำนึกในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แต่เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ร่างอันเรืองรองของพระแม่กวนอิมก็ได้เลือนหายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกบัว และเสียงกระดิ่งแก้วใสที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจไปตลอดกาล